ยินดีต้อนรับสู่ ROV
<laughs>
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้เย่ แก๊กไว้ให้
ไปเล่นกับทุเรนเลยก็ได้ให้ไปช่วยฟาร์มเราก็ได้เฮ้ยมันจะดึงมันจะดึง
ได้ ใช่
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
ควาย
Oh, come on, guys.
โอ้
I'm getting branded out here.
โอ้ยเจ็บ อู้หู skill 2 บ้าเลยแม่งโคตรวง
เป็นไร มันจะยากใช่ไหม
<laughs> ไอของควายอะ <laughs> พอมาเล่นเองแล้วโอ้รู้สึกว้าวเลย
เออ แรงไหม
damage ปกติ 400 บวก 100
Back, everyone.
โอเค มันคุ้ม
เอาตาย
มันชักจะเล่นกวนตีนไปซะแล้ว
มันดึงใช่ไหม
มันดึงแล้วนาตยา combo 2ตัวเนี่ย
ใช่ต้นเกมอ่ะ
ชักจะกวนตีนเกินไปแล้วมึง ก็คือ skill 2มันวงใหญ่ขึ้น และ
อืม
แรงเท่าเดิม
The bull only talks with his hooves.
คุณภาพเท่าเดิมแต่วงใหญ่ ปริมาณเพิ่มขึ้น กำลังไปบน เยอะ
อืมเยอะเยอะสี่ตัว ห้าตัว
เขาก็ไม่กล้าเสี่ยง
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
อุ้ยเกือบโดน
ไม่ควรหยิบแก๊กโอ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ควรหยิบโซโล่มาเลย
เล่นได้อยู่มั้ง
Comes my favorite part.
An ally has been defeated.
มังกรฟาดฟัน เอลสูขึ้นไป จะเอาก็ไม่เอา ยังไง พอตายแล้วก็กินมาก
I'm getting branded out here.
มันเอาได้ที่ไหนแล้วเฮ้ย
เอ้า อะไรไม่โดนด้วย
เกือบตาย
An enemy has been defeated.
อุ้ย
โอ้โหดึงโดน
An ally has been defeated.
โคตรมั่วเลยจริง
ของข้าแล้วสินะ
ได้ไหม ไม่สู่รอดเหรอ
รอด
สวย
โดนไปแล้ว
อุ้ยเกือบรอดจากกันแล้ว อุ้ยสู่2-0เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
Step back, everyone. The bull has arrived.
เรียนสิ มึง
ไปก่อนเราไปก่อน
ไอตัวต้นเกม
ตายไปละตายแล้วตายแล้วตายแล้วใครไป
ไอ้เหี้ยขี้
รีบไปทำไม
มังกรฟาดฟัน นี่พี่
สวย
ออกจะชอบตัวนี้
รับไปได้ นั่นไงตึกเทากระโปรง
เขาบอกว่าขอแค่ต่อย 2 นัดก็พอ
เอาไปครับ
Watch my horns!
ยิงแม่นอยู่นะเอลสูคนนี้
นี่ ตำรากินเป็ดบัตรเขาบอกว่าเอ้ยกินเป็ดบัตรเหรอ เฮ้ย
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
เราต้องเล่นโตโต้แบบ เข้าๆแล้วออกๆเห็นเขาบอกมาแบบนี้
Oh, come on, guys. I'm getting branded out here.
เร็วแล้ว
เป็นตีไหม
ถอยเด้อ ว้าถอยแล้ว
โดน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 
เอ้า
เอ้า
ไม่มี
ดูดโดน ดูดโดนได้ไงวะไม่มันดูดโดนได้ไงพี่งงเลยเนี่ย มันฟิกเหรอ ทิ้ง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 
เดี๋ยวน่าจะได้อยู่
แต่พี่ว่าได้อยู่ ไม่ได้ปะไม่ได้ทิ้งทิ้งทิ้งไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
Your tower has been destroyed.
ปล่อยมา
Your team has destroyed a tower.
เรื่องเอาเรื่องสลับเลยเฮนรี่เออ
โอ้รู้เรื่องอะไรเนี่ยคุยภาษาคนเป็น โจมตี
ตาย
Step back, everyone.
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ตีป้อมเลย
Arrived.
ตาย โยนดาวกระจายทั่วแมป
โอ้ยเล่นยากตึง
ฮันเน่
ทำงานเอายังรู้สึกได้
Bull only talks with his hooves.
โอ้2,600ก็รู้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่ ตัววงมันใหญ่เท่าอันตีเลยนะ อู้ยห่า
โอ้โห เล่นไม่ได้เลยวะแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บของอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก ยอมก่อนยอมก่อน เล่นไม่ได้เลยเว้ย ตึงเหี้ยๆโอ้โหพูดคำหยาบหลุดเลยเนี่ย ตายยูริตาย หลุดสวย โอ้ยสูงแม่งอย่างแม่นเลย
อุ้ย ยอม
โยมอะไร ยอมทำไมชนะ
เอ๊ะเมื่อกี้โดนอะไรตายวะ
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
ตังน้อยกว่าโรมาตอนเนี้ยเนี่ย
อืม โอ้ ถอยดีกว่า
เอออย่าเพิ่งไปนะ
กลัว
มันปิดมันปิด
An ally has been defeated.
อุ้ย
ถอยได้
Watch my horns!
อ่าโอเคโอเค แจ็คเล่นดีวะ
ดีมาก
The Monkey King's my bro.
อืม
ตอนนี้ไม่มี damage มันสู้ไม่ได้ ไม่กล้าแลก
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวพี่
Your team has destroyed a tower.
The bull only talks with his hooves.
Enemy dominating.
ว้าว ทำไมเล่นเก่งจัง
An enemy has been defeated. Shut down.
Now comes my favorite part.
โอ้ใส่สองป้อม หยิบโอเมก้าก็ไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้หรอก
อ้อยมาอ้อยมาถอยละถอยละพี่ถอยละ
โอเค จะเล่นเซฟิลาก็กลัว
The bull has arrived.
ไม่มีแท้
มันไม่มีตัวยืนอ่ะแต่เอาตัวนั้นมา
กลัวไม่มีอันนี้
จะเล่นซิฟ จะเล่นซิฟไม่ได้ต้องเอาตัวฮายามาเล่นด้วยอย่างเงี้ย ตัวแบบมี skill หนีได้
ซิปเหรอ
Who do I have to smash
ไม่หมายถึงเซฟิรา
อ๋อเซฟิลา
carry อ่ะถ้า carry ก็ต้องแบบเอาตัวพิ้วๆมา อย่างเอลสูงนี่ก็เอามาได้แต่ว่าต้องแม่นหน่อยนะแต่พี่ยังไม่แม่นเนี่ยเล่นให้ดูแล้วไง ยิงรถจักรแลอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะหมดเลย
<laughs> อยู่เอาล่างเลย เคลียร์คีปไปเลย อันนึง
Ultimate.
ตายนะ
ตาย <laughs> เขายังไงก็แค่เข้าเข้าออกออกได้ที่รีเลือดแล้วเลยไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
Destroyed a tower.
พี่เริ่มฟื้นละตังค์พี่เริ่มได้ละห่างกันจาก2,000เป็น800ละ
An ally has been defeated.
ระวังอยู่แถวนี้
Oh, come on, guys. I'm getting branded out here.
เห็นแกกินอะไรนั่น แหละเห็นดูดีมัน
อืมเดินด้วยกันดี
เห็นแสง ไฟ
Out of my way!
มันมีเลเซอร์
Step back, everyone. The bull has arrived. Watch my horns!
มีแท็บในป่า
โอ้สวย
The Monkey King's my bro.
หาเงินเลย ยาวๆ ไม่มีอะไรทำก็หาเงิน แรงนะ
ตังค์เท่ากันแล้วนะจ๊ะเกือบเท่ากันแล้วนะจ๊ะ
The bull only talks with his hooves.
นี่ โคตรพับ ลูกรัก
Now comes my favorite part.
ควาย ควายแต่ก่อน 29 คูปองหรือเปล่าวะ พร้อมกับบุรุษ 20 บาท 20 คูปองเอง
เอาละ
นี่
เอาตังค์น้ำ
Oh, come on, guys.
ตังค์กับเท่ากันละ
I'm getting branded out here.
Onslaught.
Way.
เข้าเข้าออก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  เข้าออกเข้าออก ปิดปิดปิด กำลังไป
Step back, everyone. The bull has arrived.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
พอมันดึงไม่โดนแล้วก็ easy ด้านล่างต่อเลย
The Monkey King's my bro.
เดี๋ยวออกบนละ
รอไปรอไปรอไป
สวย
Bloodbath.
บนสองบนสองเอาต่อเลย
โอเค
I know you know
เกือบเกือบ
Watch my horns!
The bull only talks with his hooves.
สวย บนสองบนสอง เดี๋ยวไปช่วยล่างอะ
An enemy has been defeated.
มากลางก็ได้มากลางก็ได้คลิปกลางเข้าเหมือนกัน
ตายเอาป้อมตีตายจ้า โอ้โหป้อมตีตายไม่เป็นไรแลกกันสวยๆแลกกันสวย
Legendary.
ไปความบน
ๆตังนำละ ตังพี่นำเป็นพันเลยวะ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เมื่อกี้ตังตามมันอยู่2,000เลย
ชนะแล้ว กูยอมแพ้
ไม่เป็นไร
Your team has
<laughs>
ยอมเลยจ้ะ
destroyed a tower.
โอ้โหเตือนชนะ
ว้า
อะไรเอลสุ
พลังควายจงเจริญ
มีเอลสุ